ป๊อบ ปองกูลตัดพ้อถูกผู้ใหญ่วิจารณ์น่าเบื่อไม่วัยรุ่นลั่นไม่เคยดูอย่าเพิ่งตัดสิน เรียกว่าดราม่าระอุในโลกออนไลน์ครับเมื่อนักร้องหนุ่มอย่างป๊อบ ปองกูลนั้นได้โพสต์ข้อความในทวิตเตอร์ระบายความในใจ หลังเจ้าตัวนะครับทราบมาว่าถูกผู้ใหญ่ในวงการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานว่า ยังไม่เหมาะสมกับการเล่นคอนเสิร์ตบนโลกออนไลน์เพราะยังไม่วัยรุ่นน่าเบื่องานนี้ครับเจ้าตัวยอมรับว่าไม่วัยรุ่นจริงแต่การทำงานของตนมีการซักซ้อมกับวงมาตลอด เมื่อให้ตอบโจทย์กับ New Normal ที่หมายความว่าความปกติในรูปแบบใหม่ที่กำลังจะปรับตัวกันอยู่ในตอนนี้ คือได้ยินมาว่าผู้ใหญ่ที่มีผลต่อการตกงานของเรากล่าวมาว่าป๊อบ ปองกูลนั้นไม่วัยรุ่น และไม่เหมาะสมกับคอนเสิร์ตออนไลน์เพราะน่าเบื่อ ไม่วัยรุ่นเนี่ยไม่เถียงครับแต่ผมซ้อมวงมาตลอดโดยไม่มีงานเพื่อทำให้งานของผมตอบโจทย์ได้กับ New Normal ของคอนเสิร์ตถ้าไม่เคยดูอย่าเพิ่งตัดสินครับ ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องนักร้องครับอาทิโอ๊ต ปราโมทย์และว่าน ธนกฤตนะครับได้เข้ามาร่วมแสดงความเห็นด้วย ล่าสุดป๊อบ ปองกูลครับได้ออกมาโพสต์ข้อความอัปเดตถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ครับว่าทางคนของ gmm แกรมมี่ มาคุยกับทางผมแล้วครับ ทำให้เข้าใจว่าคำพูดนี้ไม่ได้มาจากฝั่งของคนในค่ายครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็สบายใจครับ ขอบคุณพี่ๆที่โทรมาทำความเข้าใจกันนะครับ ฝั่งของผมจะตั้งใจทำสิ่งที่อยู่ในหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับ ซึ่งก็มีแฟนคลับและชาวเน็ตนะครับต่างส่งกำลังใจให้กับป๊อบ ปองกูลกันอย่างล้นหลาม รวมทั้งยังเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นดังกล่าวอย่างเผ็ดร้อน เอางานนี้ครับก็เรียกว่าเป็นดราม่าของหนุ่มนักร้องร่างท้วมครับอย่างป๊อบ ปองกูลครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ